안녕하세요 ประธานติ๊บ
แหมมาเกาหลีมาเลยนะคะวันนี้
วันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องของเกาหลีค่ะ เพราะว่าใหม่นี่นะคะเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบดูซีรีส์เกาหลี แล้วก็อยากจะเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีมาก แล้วก็เชื่อว่าทุกคนต้องสงสัยเหมือนใหม่แน่นอน เพราะถ้าเราไปที่เกาหลีหรือว่าดูหนังเกาหลี เราจะเห็นไลฟ์สไตล์ของคนเกาหลีนะคะ ชื่นชอบการทานปิ้งย่างนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีบางคนที่ชอบสูบบุหรี่ แล้วก็ชอบดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นบ่อยๆ แต่ที่แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งแล้วก็คือคนเกาหลีเนี่ยมักจะมีสุขภาพที่ดี และก็มีผิวพรรณที่ดี อันนี้เลยต้องมาหาคำตอบจากประธานติ๊บหน่อยค่ะ
เคล็ดลับที่ว่านี้ก็คือนะคะ bokbunja ค่ะหรือราสเบอร์รี่สีดำสายพันธุ์เกาหลีนะคะซึ่งเป็นราชินีแห่งผลไม้ค่ะมาเป็นพันปีแล้วนะคะยายไหมนะคะ
อืม
ที่มีมานานค่ะเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเรานะคะเพราะเจ้า bokbunja นี้นะคะมีสาร antioxidant นะคะไม่ว่าจะเป็นสารแอนโทไซยานินนะคะมีมากในองุ่นถึงสี่เท่าเลยนะคะ
อืม
ซึ่งเชื่อกันว่าสารแอนโทไซยานินนี้นะคะมีผลต่อการป้องกันโรคมะเร็งนะคะแล้วก็โรคเบาหวานค่ะแล้วก็การอักเสบริ้วรอยระบบประสาทการติดเชื้อแบคทีเรียและนอกจากนี้นะคะประเทศเกาหลีก็ได้นำสารสกัดนะคะที่สุดยอดนี้มาบวกกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยค่ะให้กลายมาเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพนะคะซึ่งทางยูมิพลัสกรุ๊ปของเรานะคะได้รับสูตรเด็ดเคล็ดลับจากชาวเกาหลีนะคะมามอบให้กับพี่น้องชาวยูมีพลัสกันค่ะ
ค่ะ แล้วใครบ้างคะประธานติ๊บที่จะสามารถทานได้
คนที่เป็นโรคเสื่อมต่างๆค่ะได้แก่โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงและโลหิตต่ำนะคะโรคไขมันในเลือดสูงค่ะโรคภูมิแพ้โรคหัวใจและโรคอื่นๆอีกมากมายค่ะยายไหมนะคะที่สะสมสารพิษนะคะในร่างกายมากจนเกินไปทำให้การดูดซึมไม่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อวัยวะทำงานเสื่อมถอยลงนะคะนอกจากนี้นะคะคนทั่วไปที่ต้องการมีสุขภาพที่ดีก็สามารถทานได้ค่ะอย่างพี่กับยายไหมก็สามารถทานได้นะคะ
ขั้นตอนในการทานประธานติ๊บคะเราควรที่จะต้องทานยังไง
ค่ะง่ายๆเลยค่ะนะคะแค่ทานวันละหนึ่งซองนะคะกับน้ำอุ่นนะคะ
ค่ะ
ห้าสิบมิลลิลิตร
อืม
นี่นะคะนะคะนี่เลยนะคะ
ค่ะ ทางที่ดีก็คือเราใส่น้ำอุ่นลงไปก่อนนะคะแล้วก็ฉีกซอง
แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะนะคะเทไปเลยหนึ่งซองนะคะ
ใส่ยูมิโกหนึ่งซอง
แล้วคนให้ให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ
อืม
นะคะ
อย่างนี้นะคะ
ค่ะนะคะในเจ้าตัว bokbunja ของเราตัวนี้นะคะที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่ายูมิโกนี้นะคะเป็นนวัตกรรมล้ำยุคค่ะเป็นนาโนเจลนะคะเทคโนโลยีนาโนสองชั้นเลยทีเดียวนะคะชั้นที่หนึ่งนะคะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเลยทันทีที่เราดื่มภายในห้านาทีเท่านั้นเองนะคะยายไหมนะคะนาโนชั้นที่สองนะคะในหนึ่งแก้วนี้นะคะสกัดด้วยผลไม้ร่วมหกสิบชนิดเลยทีเดียวนะคะเป็นสารสกัดที่เข้มข้นมากเลยนะคะจากผลไม้ของเราค่ะนอกจากจะมีผลไม้มากมายถึงหกสิบชนิดแล้วนะคะเรายังมีสารสกัดจากราสเบอร์รี่นะคะมันจะมีนะคะสารสำคัญที่อยู่ในนี้นะคะคือแมงกานีสโพแทสเซียมนะคะแมกนีเซียมทองแดงธาตุเหล็กนะคะช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจค่ะแล้วเราก็ยังมีตัว
ค่ะ อืม ว้าว ค่ะ
ellagic acid นะคะทันทีที่เราดื่มไปนะคะจะมีกรดตัวนี้เกิดขึ้นมานะคะ ช่วยนะคะยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลามทำให้เซลล์มะเร็งตายตามธรรมชาตินะคะค่ะนะคะแล้วก็ยังมีนะคะสารสกัดจากโฟเรกนะคะช่วยการสมดุลของฮอร์โมนเพศได้เป็นอย่างดีลดอาการแท้งบุตรในเพศหญิงค่ะนะคะวิตามิน บี รวมนะคะวิตามิน เค ค่ะจะรอการเกิดริ้วรอยบำรุงผิวพรรณช่วยสมานแผลให้หายเร็วกว่าปกตินะคะและยังช่วยเผาผลาญไขมันค่ะนะคะนอกจากนี้นะคะยังมี L-arginine L-glutathione นะคะแล้วก็ยังมีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ค่ะ L-glycine L-glutamine นะคะ L-alanine ไอโดไลท์คอลลาเจนนะคะและสารสกัดอื่นอีกมากมายค่ะนะคะ
ค่ะ นอกจากการรับประทานแบบนี้แล้วมีข้อห้ามแล้วก็ข้อจำกัดสำหรับผู้ที่ทานไหมคะประธานติ๊ก
ก็มีข้อห้ามนะคะข้อจำกัดในการทานยูมีโกนะคะก็คือค่ะเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะคะและผู้ที่แพ้อาหารทะเลถั่วและส่วนประกอบที่ระบุตามฉลากข้างหลังนี้นะคะก็ไม่ควรรับประทานค่ะนะคะนอกจากนี้นะคะผู้ที่แพ้วิตามินทุกชนิดหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานค่ะ
ค่ะ และนี่คือเหตุผลทั้งหมดนะคะว่าทำไมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยูมีโกนะคะ จึงขึ้นอันดับหนึ่งของบริษัทยูมีพลัสนั่นเองค่ะ เพียงแค่รับประทานหนึ่งซองต่อวันเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็จะเห็นผลได้ทันทีหลังจากรับประทาน และทราบถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเราค่ะ